ท่านต้องขออนุญาตท่านประธานก่อน ประธานอนุญาตค่อยพูด
นอกจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญทำง่ายขึ้น โดยให้ใช้เสียงข้างมากของรัฐสภาเป็นมติ ซึ่งเป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเห็นตรงกันว่าสมควรแก้ไขแล้ว ยังเห็นควรจัดให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร สองร้อย คน ขึ้นมายกร่างใหม่เกือบทั้งฉบับ โดยยกเว้นหมวดหนึ่งบททั่วไป และหมวดสองพระมหากษัตริย์ แต่ทั้งสองฝ่ายต่างมีเนื้อหาที่ต่างกันในรายละเอียด โครงสร้างสสรตามญัตติที่ฝ่ายรัฐบาลเสนอให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน จากการคัดเลือกโดยรัฐสภา ยี่สิบ คน ที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย เลือกผู้เชี่ยวชาญสาขากฎหมายมหาชน สาขารัฐศาสตร์ หรือรัฐประศาสนศาสตร์ ยี่สิบ คน ผู้มีประสบการณ์ด้านการเมือง การบริหารราชการแผ่นดิน หรือการร่างรัฐธรรมนูญ สิบ คน และสมาชิก ซึ่งคัดเลือกจากนักเรียนนิสิตหรือนักศึกษา สิบ คน โดยขั้นตอนตั้งแต่การเลือกสสร การยกร่างรัฐธรรมนูญ จนไปถึงการออกเสียงประชามติ อยู่ราว หนึ่งปี สี่ เดือน ส่วนฝ่ายค้านเสนอให้มีสสร มาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมด ไม่น้อยกว่าจังหวัดละหนึ่งคน โดยสัดส่วนให้ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรแต่ละจังหวัด โดยระยะเวลาดำเนินการทั้งหมดไม่เกิน สิบเอ็ด เดือน ญัตติฝ่ายค้านยังเสนอให้ยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อยกเลิกอำนาจสว สองร้อยห้าสิบ คนตามบทเฉพาะกาล ไม่ให้มีอำนาจพิจารณาการปฏิรูปประเทศ ยับยั้งกฎหมาย ไปจนถึงการตัดอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี รวมถึงการแก้ไขบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง ยกเลิกระบบจัดสรรปันส่วนผสมบัตรเลือกตั้งใบเดียว เนื่องจากสร้างความสับสนต่อประชาชนและวิธีคิดคำนวณโดยกลับไปใช้ระบบเลือกตั้งสองใบ แยกระบบแบ่งเขตกับบัญชีรายชื่อ เหมือนรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ รวมถึงการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่ต้องมาจากสส นอกจากนั้นยังมีญัตติเสนอให้ยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหารับรองประกาศคำสั่งของคสช.และหัวหน้าคสช.ให้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เนื่องจากไม่มีความจำเป็นต้องคงประกาศหรือคำสั่งไว้ เพราะกระทบต่อการบังคับใช้บทบัญญัติอื่นๆของรัฐธรรมนูญ และทำให้รัฐธรรมนูญไม่เป็นไปตามหลักการประชาธิปไตย การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะสำเร็จได้หรือไม่ จะต้องพึ่งพาเสียงของสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามในวาระที่หนึ่งรับหลักการ และวาระที่สามเพื่อเห็นชอบ แต่ขณะนี้ท่าทีสวยังแบ่งออกเป็นสามฝั่ง คือฝั่งที่ยอมตัดอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรี และเห็นชอบการตั้งสสร ฝั่งที่ไม่เห็นชอบให้มีสสรมายกร่างรัฐธรรมนูญ และที่มากที่สุดคือฝั่งที่ยังรอดูท่าที และคาดการณ์ว่าการชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ จะมีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่รัฐสภาจะพิจารณาวาระแรกวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้ แสนยากรสิงห์วีรธรรม ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน